สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi earth channel ค่ะ ในวันนี้นะคะอยู่ในเกม Free Fire อีกเช่นเคยค่ะ ในวันนี้เนาะก็มีคุณโปรเพลเยอร์มาร่วมด้วย ยืมยืม ไอ ดี น้องนัทอีกเช่นกัน แล้วก็มีน้อง พี เอส คอร์นะคะ ก็มาเล่นด้วยเนาะเป็นน้องผู้ติดตามนะคะงั้นเราเริ่มเลยดีกว่าไป ความจริงพี่กะจะมาเล่นโหมดหัวโตนะ แต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันน่ารำคาญมากเลยอะหัวมันโตจนบังจอทุกคน Big Brain เราก็ต้องเอาจริงหน่อยแหละไม่อยากทำให้แรงลด ตาที่แล้วอยากจะเล่าให้ฟังเป็นตาวอร์มใช่ป่ะทุกคน คืออยู่ดีๆอ่ะเพื่อนเบอร์สี่อ่ะไม่บอกชื่อนะเราขอไม่บอกชื่อเขาเปิดไมค์มาบ่นนะ สิ่งที่ฮาคือเขาบ่นแบบบ่นไม่หยุดเลยนะ ถ้าไม่เชื่อลองถามคุณโปรเพลเยอร์ก็ได้ว่าเขาบ่นยังไงบ่นเรื่องเรื่องทำไมไม่ชุบเราก่อนไปชุบ skin ตัวนั้นทำไม เราตอบให้นะเพื่อน เราไม่เห็นนาย นายไม่คานมาหาเรา เราไม่มอง เราไม่ได้มองเลย คือเราไม่ได้มองตรงนายไง คือเรามองตรงนั้นเพราะเรามองไม่เห็น ว่านายอยู่นี่อ้าตกใจนู่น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 ตรงนี้ไปยิงหน่อยทำไมไม่เห็นนั่นหรอ ตอนแรกเราเกือบตายแล้วนะ ขอพันยาสักกล่องหนึ่งแต่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมากหลังจากได้พันยา เราว่ามันอยู่ด้านล่างอะเอาตรงปะ
ใครว่า
ด้านล่างปะใช่หรือว่าใช่ ใช่แน่ๆอยู่ด้านล่าง
ไม่โง่ไม่โง่
มีคนเก็บให้แล้ว เราไม่ต้องถือมือ เสียงหลงอีก โอ้เอ่อ ใช้ปืนอะไรดีนะ รอบนี้ไม่มีปืนที่หวังไว้อะปืนที่หวังไว้คือจะเป็นอีกปืนนึงคือเป็นไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่าวาตอเรียหรือวิกตอเรียนะ มันเป็นปืนคู่ที่แบบโหดมาก กลหนักมากแล้วก็แรงด้วย ถ้าใช้คู่กันแบบอย่าง perfect อะมันจะอัดอย่างแรง ไม่ว่าจะอัดตัวหรืออัดหัวก็ล้มได้ว่านั่นไงว่าแล้วอยู่นั่นอยู่นั่นแต่อยู่ไหนอะที่ไหนทุกคน ฝั่งนู้นอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
แล้วเข้ามาในบ้านมา
ได้ ฝั่งนู้นอยู่ตรงไหนกัน
แล้วมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านนั่นแหละบ้านนั่นแหละ
บ้านที่เพื่อนวิ่งอะนะ
เออนะ
โอ้จริง ชั้นล่างเพื่อนขึ้นไปไหน โอเค เตรียมสัตว์กระสุน โอ๊ยกดอะไรมั่วไปหมดเลย
เจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนักบอกแล้วเจ็บหนัก
เพื่อนเก็บให้หน่อยเซไม่งั้นละโอเค ไอตัวนั้นมันบังอาจยิงคนเหรอ มันบังอาจยิงเหรอไอลิง
สวย
ไอลิงจัก จักโอเค
เอ้าโหหัวแตก
อ่าหนูไม่เข้าใจ มันใช้ทอมสันใช่ไหม วนสามทีเพื่อบอกว่าเป็นมีดเอือ ว้า นานๆทีจะได้เห็นการ วนสามรอบของเรา ใช้ ยู เอ็ม พี แล้วกัน คล่องมือไว้เยอะ อยากเต้นไหมเพื่อเป็นสิริมงคล เทคนิคการหมุนกล้องแบบให้เท่ๆ พร้อม โดด โดด ย่อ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 แล้ววิ่ง
ไปไปไป
โอเคเลย ได้เลยค่ะ ถ้าหนูตายก็ไม่แปลกนะคุณโปรเพลเยอร์ ก็หนูวิ่งติ โอ้โห สามตัว เห็นแล้ว เห็นแล้ว สามตัว อ๋อ รีเสิร์ช โอ้โห สาม ระวัง ระวัง เอ้า โอ้ย ตกใจว่าอยู่ดีๆ ก็มีคนล้มต่อหน้าต่อตา น่าจะเงียบขึ้นนิดนึง ต้องเงียบขึ้นนิดนึง เพราะถ้าพูดอย่างนี้ จ้อๆอย่างนี้ก็ไม่น่าไหวนะ คืนนี้แล้วกัน ต้องเงียบนิดนึงแล้วใช่ไหม
เหมือนไอ้นี่ตาก่อนเราก็เจอนี่หว่าใช่ไหม
ใช่ คนเดิม ตาที่เรา <coughs> ตาที่เราวอร์มเราเจอคนนั้น
แล้ว
คนนี้เป๊ะเลย คนที่มันคือคน เรียกเรียกมันไม่ถูกอะแต่ว่า มันเอามายิงหนูอะ มันจะแกล้งกันอย่างนั้นอะเห็นแล้วเห็นแล้ว พบคนหนึ่ง อี เอ สอง อี เอ สาม อี เอ แล้วเมื่อกี้ นั่นไง ขึ้นหัวหนึ่งดอก ฝากด้วย สอง อี เอ ระวัง
ตรงนี้เอิร์ธหลังเข้าเอิร์ธหลังเข้าเข้าหลังเข้า
หลังเข้า อาชี ชี้แล้วทุกคนชี้ รีเสิร์ชปะ ตัวเนี้ย เออ โดดเหย่งๆเลย ไม่ถึงใครอะเหรอเรานี่แหละ เฮ้ยได้เอ็มแล้วอย่างน้อยก็ตาหนึ่ง ถ้าตกใจเราต้องใช้ปืนนั้นแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นก็อ่า อัดกระสุนไว้ก่อนให้เต็มแม็ก แล้วก็พร้อมบวก
เล่นสไนเป็นเหรอ
เล่นไม่เป็นนี่ได้ลิฟต์มาจากศพของไอ้คนนั้นอะ คนที่ไม่ใช่ดีเซอร์ยิงอะ ไม่รู้ดีเซอร์หรือหนูดูผิดนะมองไม่ทัน ที่หนูโดดยิงหัวมันยิงๆอะเหมือนจิงโจ้ที่โดดขึ้นหลังคาบ้าน
เอิร์ธเอิร์ธข้างในเอิร์ธ
ไปช่วยเลยไหม กำลังไป กำลังเสริมมาถึงแล้ว ล้าง ไม่ดูอะไรเหรอ คือไอ้นั่นก็เดินไปตรงนู้นไอ้ เออ ไม่ใช่คือไอ้คนที่หนูกำลังนั่งมองอยู่เนี่ยที่หนูคลานแล้วมองเนี่ยคือมันโอ้ย มันไม่ได้ดูว่าหลังเข้า เฮ้ยตกใจหมดเมื่อกี้หลังเขาไม่เห็นจริงเหรอ
บังเบ้
รู้สึกเหนื่อยมากเลยอะ กับคำว่า ไม่มองหลัง คือไม่มองหลังก็ไม่อยากว่าหรอกแต่อย่างน้อยก็ช่วยมองหน่อยก็ได้นะ เห็นแล้ว ใช่ปะวะ ใช่มันเดินหนีไปแล้ว เฮ้ยไม่ใช่วะ <laughs> ตาลาย เห็นแล้ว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 
ตาย เยอะเกิน
โอ๊ย ซอง หรือ เอ็ม พี วะ เอ็ม พี นี่หว่า เพื่อนในอัดไอโวอย่างนั้นก็แพ้สิเพื่อน ทุกคนถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะ ตอนอัดคลิปมันมีคนแบบเอ่อกำลังเรียกค่ะ เอ้ย สี่วีสี่แพ้มาแล้ว แพ้มาแล้วหลายตา ไม่กดเหรอ กดหน่อยสิ กดหน่อย
พี่ครับ เปลี่ยนไปเล่นแมปอื่นดีไหมครับ
อะไร อะไรนะ อะไรนะคะ
เปลี่ยนไปเล่นแมปอื่นดีกว่าไหมครับ
อ่ะอ่ะอ่ะแบบอื่นก็ได้ สรุปคือเขาก็ไม่มานะคะ เพราะว่าเขาอยากเล่นกับนัทมาก แต่ตอนนี้เขาไม่ว่าง ถ้าเป็นนัทเขาน่าจะเล่นแหละ และเขาก็ไม่รู้จักคุณ pro player คนนี้ด้วย มีจะมีใครทายชื่อคุณ pro player เปิด pro player ถูกบ้าง ไม่มีการใบ้ใดๆทั้งสิ้น ให้คิดเอาเอง เพราะฉันจะไม่บอกอะไรทั้งสิ้น ฮัลโหลคุณ pro player แอบเนียนในดงพุ่มไม้ ดูดูดูหลัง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 ข้างๆก็มี ยิงตัวไหนก่อน ยิงตัวไหนก่อน ตัวนู้นตัวหลัง ทุกคนกด พี่กดบ้าอะไรไม่รู้จนจะตายอยู่แล้ว กดไปโดนปุ่มปรับนู่นนี่
First blood.
เออ ต้องเก็บอย่างนี้สิ ทุกคน มีเด็กวิ่งเล่นกันหน้าบ้านค่ะ เสียงคือโวยวายหนักมาก อุ้ยตังค์ไม่พอซื้อได้แค่กระบอกเดียวซวย เพราะปกติจะซื้อสองบอกแล้วเอาไปสู้ไง มันเป็นปืนที่อยู่คู่กันแล้วแรงมากเลยนะสองกระบอกเนี่ย เป็นปืนกลแบบกลคู่ วัด ไป ขอไปทางนี้ละกัน ทางนี้ไปได้ แอบได้ ถ้าไม่มีสองกระบอกมันจะแรงคูณสองเลยทุกคน เพราะ damage มันจะโดนคู่ เอาหลังเข้า ฝากด้วยค่ะ ตายแล้ว ฝากสามมันทีฝากสามมันที นั่นแหละ แก้แค้นแทน เก็บของได้เลย เก็บของได้เลย ไม่ต้องแคร์เรา ระวังตัวด้วย ระวังตัวหน่อยนะสองคน นั่นไง พันยาได้เลือดน้อยๆ ไม่ต้องชุบแล้ว ยิงมันก่อน
Double kill.
รู้สึกเครียดอย่างบอกไม่ถูก โอเค ความหวังที่จะซื้อปืนคู่สองเอาไว้วันหลังแล้วกัน ต้องใช้อย่างนี้ไปก่อน ความจริงรอบนี้มีความตั้งใจนะว่าจะใช้ปืนวิกตอเรียคู่ ถ้าคู่ไม่ได้ก็ไม่ควรซื้อ ก็บอกเลยมันสู้ปะไหวหรอก
อ้อมแน่เลย
ไม่อ้อมอีกตัวหนึ่งอยู่กับหนู ใช่ มีตัวหนึ่งกำลังอ้อม ตัวที่อ้อมกำลังไปหา
เยี่ยม
ใช้เวลาที่มีอยู่พันยา โอ้โหด้านล่างเลยใช่ไหมเนี่ย เห็นกระสุนมันขึ้นมา ขออ้อมมา ซ้ำก่อน เดี๋ยวเพื่อนมันจะมาชุบ กำลังวิ่งไปชุบ เอ้า แตกหมด
อย่าให้มันชุบ อย่าให้มันชุบนะ
มันอยู่ไหนกันเนี่ย ตัวสุดท้ายอยู่ไหนอะ โอเค รู้แล้ว อยู่นั่น งั้นก็ต้องวิ่งเข้าวงถูกปะ
หิวอยากกินข้าวเนาะ
เงียบไปเถอะค่ะ ขออภัยนะทุกคนในเสียงที่รบกวนมาก เก็บเรียบร้อยแล้ว
เออ
เก็บไปละ จำนวนสองตัว มีความหวังอยู่ป่ะที่เราจะได้ใช้วิตอเรียคู่ยังไม่มียังไม่ถึง เพราะฉะนั้นก็ ซื้ออุปกรณ์รอไว้ก่อนละกัน ตังพอเมื่อไหร่ค่อยซื้อแล้วเปลี่ยนปืนให้คนอื่น ไป run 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 แถวนี้เหมือนจะไม่มีแต่อยู่แถวนั้นหมดเลยอะ
เจอหลุมซะแล้ว
อยู่ไหนอะ หลัง โห สามตัวในบ้านเราในบ้าน
First blood.
ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยสองคนนี้ คนที่อยู่บนหลังคาสองคนเนี่ยไม่รู้อะไรบ้างเลย ฝากด้วยนะคุณโปรเบเยอร์ ยิงมันให้แตกหนึ่งเลย ถ้าแตกหนึ่งดีต้องแตกสอง
Double kill.
เหมือนจะไม่ไหวอะกว่าจะโดดลงจากหลังคาบ้านเนาะ ระวัง
Triple kill.
สวย เอื้อ
Quadra kill.
ผมมันกำลังสนใจการชุบชีวิตเพื่อนมัน มีได้สองกระบอกยังไม่ไหวต้องสองพันแปด ถ้าเงียบก็ไม่ต้องตกใจนะ เพราะพี่จะลองเปิดมนต์คอดบ้าง
First blood.
สองพวง เริ่มกัดฟันพูดแล้วทุกคน
Kill.
ปั๊มยาด่วนๆเลยไหวไหม
ช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้นะถ้ายังไม่ปั๊มยา
ช่วยด้วย ไปไม่ได้ตาย
Double kill.
อย่าออกไปเถอะ ถ้าไม่จำเป็น เสียงอย่างวะ
Triple kill.
เสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้ เสียงมันเฮ้ยอย่างเงี้ย เออ This is a กว่าตังจะถึง ต้องรอให้ถึงตาสุดท้ายจริงๆใช่ไหมกว่าตังจะถึง
แมปอะไรเนี่ย
คนโปรเพย์ก็งงกับแมป
บนบ้าน
เช็คบนบ้านให้แล้วนะ อยู่หนึ่ง สอง ไม่ไหว สองตัวเลยอะ
First blood.
มันอยู่กันสองตัวไงประเด็นอะ ไม่ใช่สองให้สามเลยอะ ไม่ใช่แค่สองตัวสามตัว เออ อีกสักตา ตาสุดท้ายแล้วทุกคน เริ่มเบื่อกับตัวเองที่สู้ไม่ไหว จะตกแพทไปแล้วทุกคนไม่ไหวแล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ bye bye ไปนะทุกคนเสียงใจอ่อยๆอ่อยๆนิดนึง เพราะว่าไม่ไหว